OK Google, play SUPERTOMMO on Shield.
Okay, playing SUPERTOMMO from YouTube on Shield.
สำหรับคนที่ได้ดูคลิปแกะกล่อง iPhone สวัสดีครับ กลับมาเจอกับทอมที่ SUPERTOMMO Channel ที่นี่ที่เดิม วันนี้เราจะมารีวิว Google Home Mini ที่เอาจริงๆมันออกมาสัก 2-3 เดือนแล้วแหละ แต่ว่าถ้า Unbox Therapy เพิ่งเอามาแกะกล่องเมื่อไม่กี่วันนี้ได้เราก็เอามารีวิวได้เหมือนกัน ยังไงไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า Google Home Mini เป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มอุปกรณ์ผู้ช่วยอัจฉริยะของ Google ที่มีให้เลือก 3 รุ่นก็คือ Google Home รุ่นแรกที่ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว Google Home Max ที่เพิ่งออกวางขายจริงเดือนนี้ แล้วก็ Google Home Mini ที่มีให้เลือก 3 สีก็คือ Chalk Coral และสี Charcoal ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ เปิดกล่องมาก็แน่นอนว่าต้องเจอตัว Google Home Mini ก่อน ส่วนข้างใต้ลงไปก็มีพวกคู่มือต่างๆ เอกสารความปลอดภัย แล้วก็มีอะแดปเตอร์กับสายไฟแบบที่แยกออกจากกันไม่ได้ ตัวลำโพงของ Google Home Mini ใช้ driver ขนาด 40 มิลลิเมตรที่กระจายเสียงไปแบบ 360 องศา แล้วก็คลุมทับไว้ด้วยวัสดุผ้าที่ Google บอกว่าตั้งใจออกแบบมาเป็นพิเศษ ด้านล่างจะมีฐานกันลื่นที่เป็นซิลิโคน ส่วนด้านข้างก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมค์ แล้วก็พอร์ต Micro USB สำหรับเสียบไฟ อันเนี้ยผมก็แบบแอบงงๆนิดนึงว่าอุปกรณ์อื่นๆของ Google ก็เปลี่ยนไปใช้พอร์ต USB-C กันหมดแล้ว แต่ว่าทำไมอันเนี้ยยังใช้พอร์ต Micro USB แบบเก่าอยู่ แต่ก็คงไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็เสียบค้างเอาไว้ที่เดิมอยู่แล้ว ก็คงไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ ในการ setup ให้เราดาวน์โหลดแอป Google Home ที่มีให้ทั้งบน Android และ iOS พอเปิดแอปตัว Google Home ก็จะแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เราแค่ตั้งค่าไปตามที่ระบบบอกให้ทำได้เลย การสั่งงาน Google Home Mini ทำได้โดยการออกคำสั่งเสียง ที่เราจะพูดคำว่า OK Google หรือ Hey Google ก็ได้ ตอนแรก ๆ ที่ออกมาเราสามารถใช้การแตะด้านบนค้างไว้เพื่อเรียกใช้ได้ด้วย แต่ว่าด้วยเหตุผลที่ Google บอกว่าเป็นเพราะความปลอดภัย ฟังก์ชันนี้ก็โดนปิดไป แต่เรายังสามารถใช้การแตะที่ด้านซ้ายหรือด้านขวาเพื่อลดหรือเพิ่มเสียงของ Google Home Mini ได้อยู่ แล้วก็ยังสามารถใช้การแตะค้างที่ข้างใดข้างหนึ่งเพื่อเล่นหรือหยุดเพลงก็ได้ ก่อนจะไปลองใช้งานกัน ผมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเสียดายก็คือตัว Google Home Mini เนี่ยมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว เพราะว่าจริงๆ แล้วนอกจากที่เราจะใช้มันเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะได้เนี่ย เราก็ยังใช้มันเป็นลำโพงบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย แล้ววิธีการเชื่อมต่อครั้งแรกก็ง่ายมากๆ แค่พูดว่า Hey Google, Bluetooth pairing. ตัว Google Home Mini ก็จะเข้าสู่โหมด pairing ทันที จากนั้นเราก็เลือกเชื่อมต่อจากอุปกรณ์ที่เราต้องการได้เลย ในส่วนของคุณภาพเสียง คือจริงๆ แล้วด้วยความที่ขนาดของลำโพงมันไม่ได้จะใหญ่สักเท่าไหร่ มันก็คงจะไม่ได้มีเสียงแบบ โอ้โห ดีมากๆ แต่ว่ามันดีกว่าโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือแล็ปท็อปส่วนใหญ่หรือไม่ก็ทั้งหมดแน่นอน
And there's nothing to it. Somehow you always understand. There's no way to wake up now. Too
สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกันไว้ก็คือ ถึงตัว Google Home Mini จะรับสัญญาณบลูทูธจากอุปกรณ์อื่นๆได้ แต่มันไม่สามารถส่งเสียงจากตัวมันเองออกไปที่ลำโพงภายนอกได้ผ่านบลูทูธ ถ้าจะต่อเนี่ยต้องต่อผ่าน Chromecast Audio เท่านั้น จุดขายหลักอย่างหนึ่งของ Google Home ก็คือเราสามารถที่จะใช้มันโทรออกไปหาคนอื่นได้ แต่ว่าฟังก์ชันนี้ยังใช้ได้แต่ในอเมริกากับแคนาดา แล้วถึง Google Home และ Google Assistant จะยังไม่รองรับภาษาไทยในตอนนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบกึ่งๆของผมเนี่ย ก็คิดว่ามันฟังคำสั่งได้ดี และผมว่ามันก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอยู่นะ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุก Hey Google, set an alarm for 7 a.m.
You got it. Your alarm's set for tomorrow at 7 a.m.
ใช้ฟังว่าวันนี้เรามีตารางนัดหมายอะไรบ้าง Okay Google, how's my day like?
Good evening, Tom. The time is 8:20 p.m. Right now in Seasunthan it's 26 and cloudy. Tonight, it's predicted to be 26 and partly cloudy. Tomorrow at noon, you have lunch with Supriya. Have a good one.
ใช้ควบคุมอุปกรณ์ Smart Home อย่างเช่นไฟ Xiaomi yeelight ที่ผมใช้ในห้องนี้ Turn the lights in the studio to white.
Okay, changing two lights to white.
สั่งให้เปิดเพลงจาก Spotify Play Spotify.
All right, music on Spotify. Here you go.
หรือสั่งให้เล่น Netflix บน Chromecast Hey Google, play Stranger Things on Studio TV.
Sure, Stranger Things from Netflix. Playing on Studio TV.
จะให้แปลภาษา How do you say Super Tomo is really handsome in Thai?
ซูเปอร์ทอโมหล่อจริงๆ
Hey Google, what about Spanish?
SUPERTOMMO es realmente guapo.
Chinese?
ซูเพเทอร์โม真的很帅。
What about Korean?
SUPERTOMMO 정말 잘 생겼어.
นี่ใครฟังออกช่วยบอกด้วยนะว่ามันพูดถูกหรือเปล่า ใช้ถามคำถามอะไรที่เราอยากรู้ What's the history of the Santa Maria?
On the website m.historyrevealed.com, they say, 1. The Santa Maria was the lead ship in explorer and navigator Columbus's 14
หรือเวลาเบื่อจะนั่งเล่นเกมกับ Google Home Mini ก็ยังได้ Let's play some games.
Welcome to game show mode, my friend.
How many contestants do we have?
Just me.
Okay, a game for one. Let's do 5 questions. True or false, there are always 6 rings around the planet Saturn.
True. ด้วยฟังก์ชันที่เรียกว่า Voice Match เราสามารถตั้งค่าให้ Google Home จำเสียงของคนได้มากที่สุด 6 คน แล้วผลการค้นหาหรือข้อมูลที่ให้ออกมาเนี่ย ก็จะแยกออกเป็นเฉพาะสำหรับแต่ละคนด้วย เอาจริงๆแล้วผมว่า Google Home Mini มันก็ทำอะไรได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า Google เนี่ยเหมือนศูนย์รวมข้อมูลอยู่แล้วไง นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังใช้เป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วย แล้วถึงมันจะยังมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่บ้าง แต่ผมเชื่อว่า Google ก็ต้องมีการออกฟังก์ชันใหม่ๆมาเพื่อทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ คือผมชอบนะ แล้วกับราคาขายประมาณ 50 เหรียญที่อเมริกาเนี่ยมันก็โอเค แต่ว่าราคาที่คนเอามาขายกันอยู่ในเมืองไทยที่ 2,000 กว่าๆมันก็อาจจะแพงไปหน่อย สำหรับคนที่สนใจแกดเจิตที่ทันสมัย หรือใครที่ต้องการจะเอามาใช้ควบคุมอุปกรณ์ Smart Home มันก็คงน่าสนใจดี แต่อุปกรณ์ในกลุ่ม Google Home หรือ Google Home Mini ตัวนี้เนี่ยคงไม่ใช่อะไรที่ผมจะบอกให้ทุกคนรีบออกไปหาซื้อมาใช้แน่นอน แล้วตอนนี้ก็เหมือนเคย ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูกันบ้าง ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ส่วนในระหว่างที่รออยู่ก็เข้าไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนได้ตามลิงก์ที่ขึ้นมาด้านข้าง แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ